ไมล์ ลูอิส-สเคลลี่เล่นกับทีมชุดใหญ่ไปแล้ว 21 เกมครับ แล้วก็ผ่านเกมใหญ่ๆ มาโดยตลอดครับ ตั้งแต่นัดแรกที่เสมอกับแมนซิตี้มานะครับ รวมถึงนัดล่าสุดที่ชนะแมนซิตี้ด้วย หรือเกมใหญ่ๆ อย่าง North London Derby Match ครับที่เจอกับสเปอร์เขาก็ลงเล่นครับ ซึ่งอาร์เซนอลชนะ 2-1 หรือเกมที่เจอกับ Liverpool นะครับเล่นในบ้านเขาก็ลงเล่นครับ เกมนั้นเสมอไป 2-2 ตรงนี้แหละครับมันอาจจะมองถึงอนาคตได้ว่า มีวี่แววครับกับการจะเป็น big game player เมื่อถึงแมตช์ใหญ่เมื่อไหร่ครับ เจอคู่แข่งระดับท็อปเมื่อไหร่แล้วก็มักจะมีอะไรที่น่าสนใจเสมอ จากนักเตะประเภทนี้ มีความห้าวกล้าวแกร่งกล้าหาญ feeling มาเต็มอารมณ์ร่วมมาสูง passion มาสูง มาพูดถึงบรรยากาศในการเล่นที่มีความสำคัญทั้งทีมและก็แฟนบอล อย่างเช่นเกมเจอสเปอร์ก็ได้ครับ อันนี้ถือว่าแบบ คู่แข่งเบอร์หนึ่งนะฮะมันเป็นเกมที่เขาต้องใส่ passion ไปแบบเต็ม 100%ครับ ก็แทบไม่ต้องบิวอัพอะไรเลยครับ เพราะความสำคัญเนี่ยมันอยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว ความเป็น The Gunners ทั้งร่างกายทั้งจิตใจ แล้วเป็นนักบอลของทีมด้วยเนี่ย เจอสเปอร์เมื่อไหร่เนี่ยพร้อมวัดทุกที่ครับ อยากจะชนะเพื่อทีมเพื่อแฟนบอล และสำคัญคือเขาอยากจะทำให้อาชีพของเขาเนี่ยประสบความสำเร็จให้สมกับที่คุณพ่อคุณแม่พยายามอย่างมากในการเสียสละเพื่อสนับสนุนเขามาถึงจุดนี้ให้ได้ เขาเล่าย้อนให้ฟังครับในเกมที่เจอกับสเปอร์นะครับบอกว่าครอบครัวมาดูด้วยครับในเกมนั้น รวมถึงเพื่อนๆ คุณยายก็มาครับ มาสบอกว่าเห็นพวกเขามันยิ่งทำให้แบบฮึกเหิมขึ้นอีกครับ ผมบอกตัวเองเลยว่า ผมจะไม่ทำอะไรที่มันดูอ่อนแอต่อหน้าพวกเขาแน่ๆผมจะเข้าปะทะอย่างไม่ลังเล เพื่อให้ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยภูมิใจตัวผมให้ได้ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ มันเติมเต็มความฝันแล้วครับ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ผมต้องการรับมันในทุกช่วงเวลา ผมพร้อมเจอกับทุกๆเรื่องที่รออยู่ข้างหน้า ไม่เคยเกรงกลัวใคร และผมอยากจะเป็นที่หนึ่งเสมอ และเพื่อจะไปให้ถึงจุดนั้นนะครับ ผมต้องชนะคนที่เก่งที่สุดให้ได้ มาถึงตรงนี้เนี่ยประมวลผลเสร็จสรรพนะครับ เราเห็นเด็กคนหนึ่งครับที่มีความพร้อมรอบด้าน ครอบครัว สถานะ การสนับสนุน และมันก็เติบใหญ่ขึ้นมา ด้วยกลายเป็นคนที่มีคุณภาพนั่นแหละครับ ณ เวลานี้เนี่ยผมว่าสิ่งที่มันน่าสนใจก็คืออนาคตของเขาอะนะครับ ผลงานของเขาเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบไหน แต่ถ้ามองในเรื่องของทัศนคติแล้วก็อาจจะอย่างที่ ไมล์ ลูอิส-สเคลลี่บอกไว้นะครับ ไม่ว่าจะดีหรือร้ายก็ต้องรับมือกับมันให้ได้ ที่เหลือก็แค่เดินไปให้ถึงเป้าหมายนั่นแหละครับ และเชื่อเหลือเกินครับว่า The Gunners ทุกคนเนี่ยนะครับ ต้องภาคภูมิใจกับเจ้าหนูคนนี้ครับ ที่ถือว่าเป็นผลผลิตชั้นยอดครับ จากสถาบันเฮลเอ็นครับ